ไงครับทุกท่าน กินข้าวยังจ๊ะ กินข้าวยังเอ่ย วันนี้อยู่กับบัวไฮนะครับ แน่นอนว่าผมจับ gacha จะเป็นใครไม่ได้ รอบนี้ไม่จับ gacha น้อง Hanako นะครับ รอบนี้จับน้องอุยไป ในรอบนี้ผมจะมาจับ200นะครับ200แต้ม ใช่ เพราะผมจะเอาลุง hoshino ด้วย ผมอยากได้ลุง hoshino มากเลย น้องนาโกะเป็นประเภทโจมตีม่วงนะครับ น้องสามารถโจมตีบอสสีฟ้าด้วย ตอนนี้เป็นบอสสีฟ้าอยู่จะดีมากเลย ถ้าได้น้องมา แน่นอนว่ายังไงก็ได้ครับ เพราะผมจับ200ครับ นั่นก็ไปจับกันเลย ไป10โลแรก ตัวอะไรได้น้องอุ้ยมาเลย เอ้ย เดี๋ยว10โลออกม่วงเลยเหรอ ไป จะเป็นใครกันนะ ฮะ2ตัวเลยเหรอ รอบนี้มาดีมาก
あなたの物語のように。
รอบตู้น้องอุ้ยนี่แบบไม่ออกเลยเหลือได้น้องโห
解説
ไม่ได้อะไรนอกจากน้องอุ้ยเลย เฮ้ย โอ้แย่จัง ไม่ใช่
トリニティ総合学園
น้องการสื่อสารนะครับ
放課後スイーツ。
ไปกันต่อ
ごきげんよ
ยังไงเราก็มาจับ
う。ご主人様
ถึง 200แต้มกันอยู่แล้ว
試練が怖いと。
ยังไงก็ต้องได้ แต่ผมอยากได้คุณลุง hoshino ด้วย ขอได้ปะ ขอได้ไหม
小さいからってなめないで。
ฟึบ ไม่ใช่แล้ว ใครอะ อ้าว
メイドにジョブチェンジしても
น้องอีสึ
アリスはアリスです。見ていてください、先生。
ชุดเมด โอเคครับ อันนี้ดี อันนี้น้องรัก ดีดี เอ้ย เดี๋ยว มงรอบ2จะเป็นใครกันนะ รอบนี้
ゲヘナ学園
เฮ้ย ออกม่วงรวมเหมือนกันนะเนี่ย
給食。ごきげんよう。
ฮึบ ฮึบ ใคร ใครวะ
ウエイトトレーニングは科学です。
น้อง ซึมิเละนะครับ
ミレニアム。
โอเค
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。
ได้อยู่ ไปกันต่อ
お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
รอบที่ 3 เงียบแล้วรอบนี้ ออกสองรอบ ออกสองรอบติดต่อกัน ต้องเงียบไปแหละ ข้ามเลย
ごきげんよう。こっちの言葉の方がより自然なんでしょう。
รอบที่4ไปเลย โอเคม่วงอยู่ครับ รอบนี้จะเป็นใครกันนะ
試練が怖いとき。
ลุง hoshino ลุง hoshino
給食。
Hanako Hanako
えふへお前。ゲヘナ学園。
หึมหึมหึม
ミレニアム学園。
มาแล้วใครกันนะ
アビドス対策委員会。
อ้าว ชิโรโกะ
2 年生。
โอเคโอเค
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
เอาไปครับ
私がすぐに駆けつけますよ。
ไปต่อ เงียบเราไม่เงียบ อยากได้ลุง hoshino
ミレニアム学園。
ออกมาด้วยนะ
音瀬小玉。先生の声が聞こえたので、ここに来ました。
เดี๋ยวแป๊บ เอาใหม่เอาใหม่ ฟ้าบไปต่อ โอเค ง่วงอีกแล้ว อยู่ล่างเลย
ごきげんよう。本の中の物語の、本の
รัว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 เลย
ミレニアム学園。
ยังตัว
最高のご奉仕で
ฟับ เฮ้ยไม่ใช่แล้ว หึม อ้าว
今から何をすればいい？
น้องเอมีนะครับ นี่มันตู้ต่อไปที่จะมาเนี่ยตู้รีรัน
教えて。本の中の物語のよう。自警団任務の延長ですね。トリニティの安全のためなら、
ข้ามข้ามข้าม ไปตู้รอบที่7
いくらでも協力します。
โอเค ออกม่วงรวมเหมือนกันนะแต่ hoshino ผมไปไหน โอ้โห
ご主人様と一緒に。
แย่แล้ว
本の中の物語。
ถึงม่วงเยอะแต่ไม่ได้ตัวที่อยากได้
試練が怖いとき。
แต่อย่างน้อยก็ได้ม่วงอยู่นะได้เยอะอยู่โอ้ไปไกลเลย ไปไหนอะ ซุนเอาไม่ใช่ใครอะ
船外橋航空見学校所属。
มีนะ แหมไม่คุ้นเลย
怪我をされた方はいらっしゃいますか？私がすぐに駆けつけますよ。
รอบที่8เงียบ skip เลย skip เลย
小さいからってなめないで。将来性はものすごい。
รอบที่9เอาละ ม่วงโอเค ม่วงรัวมาก โอ้โหสุดท้ายเลย
怪我をされた方はいらっしゃいます。
เอาแล้วไง จะออกไหมนะ hoshino
お会いできて嬉しいです。
ลุง hoshino ผม กับ Hanako
条件をクリアされました。怪我をされた方はいらっしゃいます。試練が怖いとき。ご主人様と一緒に。試練が怖いとき。ゲヘナ学園、
ฟึบ ยัง
すべての出会いが必然。
งึบ มาแล้ว เออ ไอแรบบิทเลย โอ้โห
SRT 特殊学
น้องโมเอะนะครับ
ラビット招待の数すらね。
โอ้โหรอบนี้ได้ตู้นี้
支援なら私に任せて。
ได้ตัวเยอะเหมือนกันนะ แต่ยังไม่ออกมาเลยอะ ตัวที่อยากได้ <laughs> สวยแล้ว
小さいからってなめないで。
将来性はものすごい。
ได้รัวกว่าน้องอุยเยอะเลย ได้ม่วงรัวมาก โห40,000เพชรแป๊บก็เหลือ30,000แล้ว
ミレニアム学園。小さいからってなめないで。別に協力するつもりはない。自警団任務の延長ですね。本の中の物語の。
รอบนี้เป็นใครวะ ฟับ มาแล้ว <laughs> ไปไหนอ่ะ เอ้ยโอ้โห โอเคครับได้ hoshino มาแต่ hoshino ร่างธรรมดา
やろうよ。ミレニアム学園。
hoshino ร่างธรรมดาผมก็อยากได้นะไม่เคยได้มาก่อนเลย
説明や解説が必要なら
แต่อยากได้สูตรว่ายน้ำมากกว่า
私に任せてください。
ม่วงอีกแล้วรัวรัวมาก อุ้ยรอบนี้มา3ครับมีลุ้นมีลุ้นหรือเปล่า
ご主人様と一緒に。
มาเยอะแต่มาไหมไม่รู้ มาเยอะมากแต่ตัวที่อยากได้มาไหม
キャッキア校連合学園。
มัน น้องคาโฮะ จิ้งจอก
ごきげんよう。ゲヘナ学園
อีก2 ตัวจะเป็นใครกันนะ
給食。
อีกสองตัวจะเป็นใครกันวะ ไหนไหน
訓育チーム
เฮ้ยโคโคน่า เฮ้ย เจ๊เอ๋เอ้ย
委員長の
เอ้ย
小さいからって舐めないで。
อะไรเนี่ย ไม่นะ
白衣の天使があなたを訪ねてきましたよ。
โอ้ออกมาเยอะแต่ก็ ไปต่อเลย รอบนี้เงียบ เงียบจริง ข้าม
説明や解説が
เอาจริงเหรอต้องถึงการตีเหรอ
私に任せてください。
เดี๋ยวแป๊บแป๊บสักครู่ Hanako ต้องถึงการตีเลยเหรอ200เลยเหรอ hoshino ผมอะลุง hoshino อะฮัลโหลไม่สวยละ ออกมาเยอะอะแต่ว่า ตัวที่อยากได้ไม่โผล่อะ
解説が必要なら
น้องไม่โผล่มาให้ผมอะ
私に任せてください。
สวยละ จาก40,000จะเหลือ10,000ละ เงียบเลย รอบนี้เงียบเลย2รอบ
怪我をされた方はいらっしゃいますか？私ですぐに駆けつけますよ。
ร้อยโห เดี๋ยวเงียบยาวแล้วไม่ดีอะไม่ดีอะ จะถึงการตีแล้วนะเนี่ย
試練が怖い。ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
รีแป๊บรีแป๊บ โอ้โหจาก40,000 25,000แล้วแป๊บแป๊บ โอเคมาแล้ว ขอร้อง hoshino ต้องออกมาก่อนนะ โอเค3ตัว
ゲヘナ学園
ลุ้นอีกครับลุ้นอีกแล้ว
給食部。黒見セリカよ。ゲヘナ学園給説明や解説が。怪我をされた方はいっしゃいます。本の中の物語。
ฮึบ
SLT
เออมียุโอเคครับ
試練が怖いとき。
ได้ อืม
訓育支援。
เอ้ยโคตรน่าอีกแล้ว ฮึบ
あなたが
เอ้ย เดี๋ยวนี้โอ้ย
私は一緒に
โอ้ยโอ้ย
任務なら私に任せて。
โอ้ย ตัวที่อยากได้อยู่ไหนอะลุง hoshino ผมอะ หมดแล้วนะที่ดองมาหมดแล้วนะ
セリカよ。言っとくけど、私が一緒になる以上、真面目にやってよね。
ขอร้องขอร้องลุง hoshino เออตัวหนึ่ง
えへへ。
ตอนนี้ก่อนลุง hoshino ได้ไหมอะ Hanako แรกได้โอ้ย ไม่เอา
天使があなたを訪ねてきましたよ。
หมดแล้ว200แล้ว
ごきげんよ
หมดแล้วไม่ได้แล้วจบแล้ว
う。ご主人様と一緒に
โอ้ย
楽しい一日を始めちゃおう。
ตัวได้ตัวอย่างเยอะเลย คิดจะอยู่แค่นี้เหรอ ขออีกได้ปะขอม่วงอีก โอ๊ย น้ำตาจะไหล
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
ไม่ยอมไม่ยอมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะมีลุง hoshino จริงไหมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ต้องมีสิ ยังไง hoshino สุดแม่น้ำ ทำไมไม่ออกอ่ะไม่จริงเออ โอ้
説明や解説が必要なら私に任せてください。
หึม จบละ มันจบแล้วครับทุกคน มันจบแล้วเหลือ18เพชรแล้ว ไม่ยอมแบบแต่ผมต้องไป เก็บเพชรเพิ่ม ได้ตัวมาเยอะมากเลยแต่ ลุง hoshino กับ Hanako ไม่ได้มาก่อนเลยให้ตายเถอะ น้อง Hanako แลกได้แต่ลุง hoshino มันแลกไม่ได้อะ ได้ตัวมาเยอะแต่แลกกับตัวที่อยากได้ไม่โผล่ แย่จัง โอเคครับไม่เป็นไรครับ งั้น ผมต้องไปเล่นผมต้องไปสุ่มหลังไมค์แล้ว เสียใจ แล้วเก็บเพชรเพิ่มมากกว่านี้แล้วผมต้องไปสุ่มให้ได้ เดี๋ยวต้องไปแลกน้องด้วยน้อง Hanako งั้นวันนี้ ผม ไปก่อนนะครับเฮ้ยเสียงลงแป๊บนึง งั้นวันนี้ผมไปก่อนนะครับ ใครที่สุ่มตู้น้อง Hanako ขอให้ได้นะครับ ขอให้โชคดีทุกคนเลย อย่าโชคร้ายเหมือนผมนะผมก็ไม่โชคร้ายขนาดนั้นหรอกได้ตัวเยอะมาก โอเคครับ บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ครับ ตู้น่ะมีเพชรพอเปล่าไม่รู้ ไปแล้ว